ค่ะ ตอนนี้นะคะเดียก็อยู่พมของเรานี่เองนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาราชภัฏครั้งนี้นะคะว่ามีจุดประสงค์เพื่ออะไรคะ
คือเราต้องการให้นักเรียนทั้งแปดแห่งได้มีกิจกรรมร่วมกัน โดยเฉพาะกิจกรรมที่ทางสร้างสรรค์ทางการกีฬา เพื่อสุขภาพพลานามัย แล้วก็ที่สำคัญก็คือปีนี้เป็นปีที่เรา รักในหลวง
อ่า
มหามงคล
ค่ะ
ครับ
แล้วคอนเซปต์หรือว่าภาพลักษณ์โดยรวมของงานกีฬาครั้งนี้เป็นอย่างไรคะ
ภาพลักษณ์โดยรวมด้วยคอนเซ็ปต์ของเราก็คือเราจะเน้นความมีมิตรภาพความสามัคคีเป็นหลัก ส่วนผลแพ้ชนะเป็นรอง
ค่ะ
ขอให้ทุกคนได้เข้าร่วม
แล้วอย่าง นี่ก็คือนกพิราบไม่ทราบว่า
นกพิราบ
ความหมายเป็นอย่างไรคะ
คือนกพิราบ สันติภาพมันก็สอดคล้องกับกับเกมกีฬาเพื่อมิตรภาพที่เราตั้งในคำขวัญไว้ และที่สำคัญนกพิราบเนี่ยเป็นนกคู่วัดพระศรีมานาน เรารู้จักดีครับ
ค่ะ แล้วอยากฝากอะไรถึงการในการอยากพูดอะไรเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาครั้งนี้บ้างคะ
ครับก็อยากให้นักกีฬาหรือผู้ที่มีส่วนร่วมในการแข่งขันนะรวมทั้งนักเรียนเนี่ย ขอให้ทุกคนได้ใช้กิจกรรมนี้เป็นการแสดงออกถึงความสามารถทางการกีฬาและทางด้านอื่นๆทุกๆด้านที่ได้เข้าร่วมนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของความมีสามัคคีเป็นเกลียวทั้งแปดโรงเรียน
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ